มาที่การส่งเสริมการค้าออนไลน์ที่จังหวัดเลยกันค่ะ จังหวัดเลยค่ะ เวิร์กช็อปที่สุดของผลิตภัณฑ์ สู่ช่องทางการค้าดิจิทัล สองพันยี่สิบสี่ สร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ยกระดับสู่สากล นายอนุพงษ์คำภูแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เวิร์กช็อปที่สุดของผลิตภัณฑ์ สู่ช่องทางการค้าดิจิทัล สองพันยี่สิบสี่ ในกิจกรรมพัฒนากลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน โดยตราสัญลักษณ์มาตรฐานจังหวัดเลย เลยเดอะเบส และกิจกรรมสร้างพันธมิตรทางการค้า และส่งเสริมการตลาดในประเทศ ภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างมูลค่าเพิ่มด้านการผลิต การค้า และการบริการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีนางภูสนิทชัยมณี พาณิชย์จังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กลุ่ม โอท็อป กลุ่มเครือข่ายบิสคับจังหวัดเลย กลุ่มคลัสเตอร์ สิ่งทอจังหวัดเลย และกลุ่มคลัสเตอร์กาแฟจังหวัดเลย รวมจำนวน หกสิบ คน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ได้รับความรู้ด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์หรือมีเครื่องหมายการค้า หรือความรู้อื่นๆนะคะที่เป็นประโยชน์ในช่วงสถานการณ์ปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นการสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและระดับสากลค่ะ โดยการส่งเสริมการใช้ตราสัญลักษณ์มาตรฐานสินค้าจังหวัดเลยหรือว่าเลย The Best นะคะ รวมถึงเชื่อมโยงและสร้างเครือข่ายทางการค้า การตลาดให้กับผู้ประกอบการจังหวัดเลย ตลอดจนเพิ่มมูลค่าสินค้าจังหวัดเลย และช่องทางการจำหน่ายสินค้าตราสัญลักษณ์มาตรฐานจังหวัดเลยค่ะ